สวัสดีครับ ผมนายวรวิทย์ เพชรดำ รหัสนักศึกษา 631137021 นะครับ วิชาเอกเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับ วันนี้ก็จะมาบรรยายบทที่ 4 นะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ คำนำนะครับ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้นะครับ Research and Development in Innovation and Learning นะครับ ได้นำเนื้อหาความรู้มาจากหนังสือการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของอาจารย์ประเวศนะครับ ในบทที่ 4 เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ หัวข้อแรกนะครับ ความหมายของข้อมูลหรือ Data นะครับ ข้อมูล Data หมายถึงข้อเท็จจริงข่าวสาร หรือรายละเอียดที่ผู้วิจัยเก็บรวบรวมมาได้จากประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างที่ศึกษา ซึ่งจะมาในรูปแบบข้อมูลเชิงปริมาณที่เป็นตัวเลขและข้อมูลเชิงคุณภาพที่ไม่เป็นตัวเลขนะครับ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นขั้นตอนของการดำเนินงานวิจัย ซึ่งผู้วิจัยจะต้องกำหนดหรือวางแผนล่วงหน้าก่อนลงมือเก็บข้อมูลนะครับ หรือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับตัวแปรที่ศึกษา เพื่อนำมาวิเคราะห์แล้วสรุปเป็นคำตอบนะครับ ข้อต่อมาครับ ความสำคัญของเครื่องมือการวิจัย <coughs> ความสำคัญของเครื่องมือในการวิจัยใดๆ ผู้วิจัยจะต้องเลือกเครื่องมือ วิธีการที่เก็บรวบรวมข้อมูลที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ได้มาตอบปัญหาการวิจัยได้อย่างถูกต้องชัดเจน และน่าเชื่อถือโดยที่เครื่องมือที่จะต้องใช้ต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับ ข้อต่อมานะครับ ประเภทของข้อมูล Data 1. จำแนกตามที่มาของข้อมูลแบ่งได้ 2 ประเภทคือ 1. ข้อมูลปฐมภูมินะครับ primary source นะครับ เป็นข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้จากแหล่งกำเนิดของข้อมูลไม่มีการเปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนความหมายนะครับ 2. ข้อมูลทุติยภูมินะครับ secondary source นะครับ เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งกำเนิดได้โดยตรงครับ หรือเป็นข้อมูลที่ได้จากผู้อื่นเก็บรวบรวมไว้แล้วนะครับ 2 นะครับจำแนกตามลักษณะข้อมูลจะแบ่งข้อมูลได้2ประเภทคือ 1. ข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ ขออภัยครับ ข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ เป็นข้อมูลที่บอกเป็นตัวเลขหรือปริมาณที่มีอยู่จริงของตัวแปรนะครับ 2 นะครับ ข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถบอกเป็นปริมาณหรือตัวเลขได้ แต่จะบอกในลักษณะคำพูดหรือข้อความบรรยายที่แสดงคุณลักษณะ ของ ตัวแปรที่แตกต่างกันนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ ประเภทของเครื่องมือที่เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ 1. แบบทดสอบหรือ test นะครับ นิยมใช้กันมากในการวิจัยชั้นเรียนนะครับ จะเป็น แบบวัดผลสัมฤทธิ์นะครับ ซึ่งแบ่งย่อยหลายแบบดังนี้นะครับ 1. แบบทดสอบอัตนัย 2. แบบทดสอบถูกผิด 3. แบบทดสอบเติมคำ 4. แบบทดสอบจับคู่นะครับ และ 5. แบบทดสอบแบบเลือกตอบนะครับ 2นะครับ แบบสอบถามนะครับ เป็นข้อคำถามที่เป็นข้อความหรือ ภาพเป็นคำถามสามารถแบ่งได้2ประเภทนะครับ แบบสอบถามแบบปลายเปิดนะครับ เป็นแบบสอบถามที่มีข้อคำถามในลักษณะเปิดกว้างเพื่อให้กลุ่มตัวอย่างได้มีอิสระในการตอบคำถามนะครับ 2นะครับ แบบสอบถามแบบปลายปิดนะครับ เป็นแบบสอบถามที่มีข้อคำถามที่มีลักษณะในการจัดการให้ตอบ แบบสอบถามประเภทนี้นะครับ สามารถแยกได้อีก5ประเภทนะครับ คือ 1. แบบให้เลือกตอบ 2. แบบประมาณค่า 3. แบบ semantic differential นะครับ differential self ของ Osgood นะครับ 4 นะครับ แบบสอบถามที่มี2ตัวเลือกหรือเรียก ว่าแบบสำรวจนะครับ 4. แบบจัดอันดับหรือ ranking นะครับ ข้อ3นะครับ แบบสังเกตนะครับ การสังเกตอาจจะทำได้ทั้งสถานการณ์ตามธรรมชาติหรือสถานการณ์จำลองครับ ผู้ เก็บรวบรวมข้อมูลจากการสังเกตเป็นเทคนิคการรวบรวมข้อมูลส่วนใหญ่ทางด้านจิตพิสัยนะครับ ด้านทักษะพิสัย ด้วยนะครับ ข้อ4นะครับ แบบสัมภาษณ์นะครับ การสัมภาษณ์เป็นการคุยซักถามระหว่างบุคคลในลักษณะตัวต่อตัวนะครับ หรือผู้สัมภาษณ์1คน กับผู้สัมภาษณ์หลายคน การสัมภาษณ์สามารถแบ่งออกเป็นได้2ประเภทดังนี้นะครับ 1. การสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้างนะครับ ก็คือใช้คำถามแบบเปิดให้ผู้สัมภาษณ์อิสระในการตอบนะครับ 2. การสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างนะครับ ใช้คำถามที่เตรียมไว้อย่างเป็นลำดับนะครับ ให้มีคำตอบตายตัวนะครับ ผู้สัมภาษณ์จะไม่มีอิสระในการตอบนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ ลักษณะที่ดีของเครื่องมือ วิจัยทางการศึกษาครับ ความตรงนะครับ validity นะครับ ความตรงเชิงเนื้อหานะครับ content validity นะครับ ความตรงตามเกณฑ์นะครับ Criteria related validity นะครับ ข้อ3นะครับ ความตรง เชิงโครงสร้างนะครับ Consummability นะครับ ข้อ 2 นะครับ ความเที่ยงนะครับ Reliability นะครับ Reliability เป็นความคงเส้นคงวาของเครื่องมือในลักษณะยืนยันวัดได้ค่าเท่าเดิมทุกครั้ง ก็จะมีความเที่ยงสูงนะครับ ข้อ 3 นะครับ ความยากนะครับ difficulty นะครับ difficulty จะพิจารณาจากสัดส่วนของผู้ตอบถูกผิด ถ้าตอบถูกมากถือว่าไม่ยาก ถ้าตอบถูกน้อยถือว่ายากมากนะครับ และข้อ 4 นะครับอำนาจจำแนก discrimination power นะครับ เป็นความสามารถของเครื่องมือวัดที่จำแนกกลุ่มเก่งออกจากกลุ่มอ่อนนะครับ โดยจะนำผลการตอบถูกผิดมาคิดคำนวณนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนการสร้างเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ แบบทดสอบ test นะครับ มีขั้นตอนการสำคัญทั้งหมด 6 ขั้นตอนดังนี้นะครับ <coughs> 1. กำหนดวัตถุประสงค์ในการสอบว่าจะวัดอะไรนะครับ ขอบเขตแค่ไหน กับใครและจะนำผลไปใช้ทำอะไรนะครับ 2 นะครับกำหนดประเภทแบบทดสอบครับ โดยพิจารณาจากจำนวนข้อคำนวณเป็นหลักนะครับ 3. นิยามคุณลักษณะเนื้อหา พฤติกรรมที่จะวัดจนถึงขั้นวัดได้นะครับ 4. ร่างข้อคำถามคุณลักษณะเนื้อหาพฤติกรรมที่วัด 5. ทดลองใช้กลุ่มเล็กๆ และปรับปรุงรายละเอียดเกี่ยวกับคำสั่งภาษานะครับ 6. ทดลองใช้กับกลุ่มใหญ่เพื่อหาค่าสถิตินะครับ ข้อ 2 นะครับ แบบสอบถาม มีขั้นตอนการสร้างที่สำคัญดังนี้นะครับ 1. นิยามตัวแปรในเชิงทฤษฎีนะครับ 2.2 นะครับนำนิยามมาแยกเป็นองค์ประกอบถ้ามีนะครับ ตามทฤษฎีหรือแนวคิดหลักการ 2.3 นำองค์ประกอบมาแยกเป็นตัวชี้วัดถ้ามี 2.4 สร้างข้อคำถาม 2.5 กำหนดว่าเป็นแบบสอบถามปลายเปิดหรือปลายปิดนะครับ 2.6 กำหนดระดับที่จะวัดว่าเป็นชนิด 2 ระดับหรือมากกว่าหรือแบบอื่นนะครับ 2.7 นะครับกำหนดรายละเอียดประกอบเกี่ยวกับการดำเนินการและทำการชี้แจงนะครับ 2.8 พิจารณาเบื้องต้นและทดลองใช้กับกลุ่มเล็กๆ แล้วก็ปรับปรุงนะครับ 2.9 ลองใช้กับกลุ่มใหญ่เพื่อหาค่าทางสถิตินะครับ 3 นะครับ แบบสังเกต การสร้างแบบสังเกตมีขั้นตอนสำคัญ 6 ขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ก็คือ 1. ศึกษาโครงสร้างทฤษฎีของพฤติกรรมที่จะสังเกตนะครับ 3.2 นิยามพฤติกรรมที่จะสังเกตจนถึงขั้นวัดได้นะครับ 3.3 ยกร่างกายพฤติกรรมที่จะสังเกตนะครับ 3.4 เลือกแบบที่จะบันทึก สังเกตนะครับ 3.5 นำแบบสังเกตไปทดลองใช้นะครับ 3.6 ทดลองใช้ค่าของสถิติและปรับปรุงนะครับ 4 นะครับ แบบสัมภาษณ์นะครับ การสร้างแบบสัมภาษณ์มีขั้นตอนน้อยกว่าเครื่องมือประเภทอื่นนะครับ เพราะมักจะเป็นคำถามกว้างๆให้ผู้ตอบตอบได้โดยอิสระนะครับ การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือการวิจัยทางการศึกษานะครับ เครื่องมือที่มีคุณภาพจะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพเสียก่อนนะครับ ตามลักษณะของเครื่องมือวิจัยทางการศึกษาที่กล่าวมาแล้วนะครับ คือ ต้องมีความตรงความเที่ยง ถ้าเป็นเครื่องมือที่วัดความรู้ต้องมีความ ยากและอำนาจจำแนกเหมาะสมด้วยนะครับ การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือจะมี 2 วิธีใหญ่ๆก็คือ 1 นะครับ วิธีไม่ใช้สถิติและ 2 วิธีที่ใช้สถิตินะครับ ต่อมานะครับ วิธีการสร้างเครื่องมือและการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ 1. วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมินะครับ 1.1 การสัมภาษณ์ 1.2 การสอบถามทางไปรษณีย์ 1.3 การสอบถามทางโทรศัพท์ 1.4 การสังเกต 1.5 การทดลองนะครับ 2 นะครับ วิธีการ เก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมินะครับ ส่วนใหญ่มักอยู่ในหนังสือนะครับ หรือรายงานบทความหรือเอกสาร ขององค์กรต่างๆ ผู้ใช้ต้องคำนึงถึงข้อมูลดังต่อไปนี้ 1. ผู้เขียนรายงาน บทความหรือเอกสารเหล่านั้น มีความรู้และความชำนาญเพียงใด 2. พิจารณาลักษณะของข้อมูลว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะครับ 3. ถ้าข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์ชั้นต้นหรือขั้นสูงทางสถิติมาแล้วควรตรวจสอบการดำเนินการว่าถูกต้องเหมาะสมเพียงใดนะครับ ข้อ 3 นะครับ การสร้างแบบทดสอบและ ตรวจให้คะแนนระบบออนไลน์ ในที่นี้ยกตัวอย่าง Google Drive นะครับ อีกอันหนึ่งที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการจะสร้างแบบสอบถามก็คือแบบฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มให้กรอกข้อมูล แบบฟอร์มการลงทะเบียนออนไลน์ การสร้างแบบสอบถามออนไลน์ หรือการสร้างแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ครับสำหรับ การบรรยายบทที่ 4 ผมก็ขอจบการนำเสนอ จบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณครับ